โอเค สวัสดีครับทุกคน พบกับผม BigGamer นะครับ และนี่คือ ไก่ตุน เอ๊ะ ไม่ใช่ ไก่ปัง เอ้ย ไม่ใช่ ไก่ตัน โอ้ ถูกแล้ว นี่ ID ไก่ตันนะครับ เห็นมีคนบอกว่า ไก่ตันนู้น ไก่ตันนี้ ไก่ตันอย่างนั้น ลองบ้างครับ ลองเอาไก่ตันมาฮะ เดี๋ยวจะเอาไว้แจกนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะแจกยังไง ติดตามกันนะครับ กดติดตามกันไว้ฮะ เดี๋ยวผมจะแจ้งหน้าของ YouTube นะ ว่าจะแจกวันนี้นะ จะเป็นการสุ่มแจกนะ ใครเข้ามากดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ไว้ เราก็จะสุ่มแจกนะครับ เดี๋ยว
อะไรอ่ะ
บอกอีกทีหนึ่ง
ของน้องจะบอกเหรอ
ไม่ใช่ของป้าป๋าเอง นะ ฮะ
พ่อตั้งขึ้นเหรอ
ซื้อมา นี่ครับ ไก่ตันมาดูกันว่าไก่ตันมีอะไรดีบ้าง นี่นะฮะ ไอเทม ก็มีเท่านี้นะฮะ ดาบคู่ไม่มีนะ มียามะมาแล้ว ไม่มีทูชิตะ ดากอนไทเดน ก็มีประมาณนี้นะของ หมัด เป็นหมัดซุปนะครับไปหมัดก๊อต ก๊อตทัมแมนนะครับ แสดงว่าทุกอย่าง ครบหมดแล้ว 6 หมัด V2 หมดนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวลองให้ดู เดี๋ยวเปิดเอฟเฟกต์ไว้ปะ เช็คก่อน เอฟเฟกต์ก็เต็มนะ แล้วก็ XX หมอห่อของดีของดี ดูดิฮาคิ ฮาคิสีดำ ยังไม่ทำฮาคิเนาะ โอเค ก็ได้ประมาณนี้นะ อุปกรณ์มาเอามีเงินมา 26,000 เผ่าไม่มี เป็นเผ่ามนุษย์เนาะ ยังเป็น V1 อยู่นะฮะ มีคูณ2ไหม ไม่มี มีเรือไหม ดูดิ มีเรือไหม เรือก็ไม่มีฮะ สุ่มผลก็ไม่มีนะ แล้วก็ไม่มีอะไรเลย ไม่มี อ่ะ มาดูผลถาวรกันครับ ID นี้มี ผลถาวรอะไรบ้าง เฮ้ย จะไม่มีเลยเหรอ ดูสิ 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 เฮ้ย ไม่มีแล้วเนี่ย จะหมดแล้ว ผลถาวร อ่ะ มีผลพิษ ผลหนึ่งครับอ๋อผลถาวรด้วย โอ้ยคุ้มอยู่นะ ใครอยากได้นะครับ เดี๋ยวมาเล่นเกมกัน เดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งกดติดตามกันไว้ก่อนนะ เดี๋ยวผมจะบอกว่า เล่น ยังไง และแจกวันไหนนะฮะ ใครอยากได้พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาด้วยนะฮะอยากได้อยากได้มา เลี้ยวตันนะฮะ ค่าพลังเป็น สายปืน กีตาร์บุ๊กเหรอ มีเหรอไหนดูซิ กีตาร์บุ๊ก ไม่มีนะฮะ เป็น หนังสติ๊กของอูซบ ลองก่อน ดูสิ แรงไหม L 1,300 1,300เล่นใส่ปืนเนี่ยนะ เล่นยังไงอะ ไม่โดนเลย โอเคแตกครับเดี๋ยวลองตรงนู้นดู เอาใหม่อ๋อ โอ้โห ไม่เท่าไหร่เลย โอเคครับ วันนี้ก็เท่านี้นะใครอยากได้อย่าลืมนะครับคอมเมนต์เข้ามานะฮะว่าอยากได้ จะเอารายชื่อนะเก็บไว้ก่อนแล้วค่อยมาเล่นกัน ติดตามไว้ด้วยนะฮะ กดติดตามกด Subscribe ถูกใจคลิปนี้เยอะๆนะฮะ เราก็จะแจก แต่ถ้าเกินยอดนะสัก500ไลค์ดีกว่า500ไลค์แล้วก็กดติดตามกันไว้นะฮะ เดี๋ยวจะแจกแต่ถ้าเกิน500ไลค์ถึง 1,000 ไลค์เนี่ย เดี๋ยวสุ่มแจกอีก นะทุกคน วันนี้ก็เท่านี้นะฮะเดี๋ยวลองผลพิษให้ดู เดี๋ยว จะทำกันอย่างนั้น ผลตื่นด้วย อ๋อ คุ้มใครอยากได้พิมพ์มานะฮะอยากได้จังเลยครับพี่ กดไลค์แล้วกดติดตามกันไว้ด้วย แจกแน่นอนฮะ500ไลค์ ถ้าเกิน500ไลค์ถึง 1,000 ไลค์เนี่ย แจกอีกครับ มาเล่นเกมสนุกสนุกกัน โอ้เจอพิษบ้างเป็นไงล่ะ ไม่ตายด้วย มาเล่นกันยังไงเนี่ยผลพิษ กด F อ่ะเก็บบินใช่ไหม ทำไมไม่ตายอ่ะ อ๋อ ไม่ใช่สายผล ลืมไป แล้วมีผลพิษทำไมอ่ะ ไว้แปลงเป็นพิษเฉยๆใช่ไหม แล้วก็ยิงเหรอ แอล มายิงไม่โดน โอเค วันนี้พอเท่านี้ฮะเจอกันคลิปหน้าฮะ เดี๋ยวมันพอสุ่มไก่ตันแล้วก็จะมา โชว์อย่างนี้อีกว่ามีอะไรบ้าง นะแล้วเราก็แจกกันฮะ อันนี้ไม่มี ฮาคิ V2 ก็ไม่มีนะ น่าจะฟาร์มไก่ตันอย่างเดียวมีเงิน6 ล้าน เงินม่วง 26,000 น่าจะเท่านั้นนะ ไม่มีอะไรแล้ว โอเคใครอยากได้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe และคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าอยากได้ แล้วเจอกันทุกคน สวัสดีครับ ไปละ บินให้ดูก่อน ไปน้อง ไปบินไป ว้าวเท่เท่ ใครอยากได้นะครับจะลืมนะ เก็บกล่องเดี๋ยวเก็บกล่องให้กล่องหนึ่ง โอเค ไปละ สวัสดีครับ